นี่คือทำนองแห่งความหลัง ระหว่างเรา
ได้ยินเมื่อไร ยังนึกถึงวันเก่า นานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ
ถ้าจะให้เปรียบตัวเองเป็นดอกไม้นะครับก็ขอเปรียบเป็นดอกทานตะวันนะครับ เพราะสาเหตุว่าดอกทานตะวันเนี่ยเป็นดอกไม้ที่ มีความน่าสนใจในตัวเอง ดอกทานตะวันเนี่ยเป็นดอกไม้ที่พร้อมที่จะตื่นตัวรับแสงตะวันในวันใหม่ของทุกๆวัน แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยดอกทานตะวันเนี่ยเป็นดอกไม้ที่มีเมล็ดพันธุ์เล็กๆนะซึ่งเป็นต้นกล้าอีกหลายพันดอกหลายพันเมล็ดนะพร้อมที่จะโตต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นว่าดอกทานตะวันเป็นดอกไม้ที่ น่าจะมีความเหมาะสมแล้วก็น่าสนใจผมชอบดอกทานตะวันครับ
ท่ามกลางคืนวัน
ผมมีความประทับใจคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยให้โอกาสหลายๆครั้งผมมีโอกาสได้ไปนำเสนองานวิจัยในต่างประเทศ คณะศึกษาศาสตร์ก็สนับสนุนปัจจัยนะครับในองค์ความรู้ ในหลายๆอย่าง ซึ่ง อันนี้เป็นความประทับใจมาก แล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือมีความประทับใจ ในส่วนของผู้ร่วมงาน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรของคณะศึกษาศาสตร์เอง บุคลากรของภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษาเอง แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยให้ความเป็นกันเอง นะมีความน่ารัก มีความเป็นปิยมิตร ซึ่งในส่วนนี้นะเป็นส่วนที่ดีมากๆ แล้วก็ประทับใจมากๆครับ
คง
นึกที่ไรก็ยิ้มทุกที
อยู่กันตรงนี้หัวใจ
อยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้คิดถึงเธอ
คิดถึง
ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่เขาไว้บูชาสิ่งที่เขารักและเคารพ ที่สูงสุดนะคะ ก็เปรียบเสมือนครูนะคะ ครูบาอาจารย์เป็นสิ่งที่นักเรียนหรือคนรอบข้างเขารักและเคารพในความรู้และความดีและความสามารถ 2. ดอกบัวพระพุทธเจ้าท่านเปรียบมนุษย์เป็นดอกบัวสี่เหล่า ซึ่งแต่ละเหล่าแต่ละกอมีความสามารถที่จะเบ่งบานแตกต่างกัน แต่ก็ต้องพยายามให้เขาได้เบ่งบานเหมือนกันเพียงแต่ใช้ระยะเวลาต่างกัน ก็เหมือนกับลูกศิษย์นะคะ เรามีลูกศิษย์ที่หลากหลาย ก็เหมือนบัวหลากหลายกอ แต่หน้าที่ของครูคือต้องพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพของนิสิตให้บรรลุเป้าหมายตามที่เขาต้องการกับตามบทบาทหน้าที่ของเราที่เป็นครูที่ดี ไม่ว่าที่จะใช้เวลามากหรือน้อยแค่ไหน เราก็ต้องทำค่ะ
และพบว่าฉันโชคดีสักเพียงใด ที่พบเธอ
ตัวเราเนี่ยจบคณะศึกษาศาสตร์ตั้งแต่ปริญญาตรี KU 37 รับราชการในคณะศึกษาศาสตร์เป็นที่แรกและที่สุดท้ายก่อนเกษียณอายุ อายุราชการในการทำงานที่คณะศึกษาศาสตร์ ตลอดระยะเวลาจนเกษียณอายุ อายุการทำงาน 37 ปี ตรงกับ KU 37 ที่ตัวเองจบมา แสดงว่าต้องไปจริงๆ แต่สิ่งที่ประทับใจคือคณะศึกษาศาสตร์ เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของตัวเอง ตัวเองเกิดที่นี่ โตที่นี่ แล้วก็ได้ชดใช้และได้รับใช้ ได้ตอบแทนบุญคุณของคณะศึกษาศาสตร์ ที่ได้มอบความรู้ความสามารถศักยภาพให้ตัวเองได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้ความสามารถที่ได้เพาะบ่มอบรมสั่งสอนตัวเองให้กับนิสิตรุ่นต่อๆไป ให้กับรุ่นน้องต่อๆไป เพื่อสร้างคณะศึกษาศาสตร์ของเราให้ยืนยงสถาพร ให้เป็นที่มีชื่อเสียงเกียรติยศขจรกระจาย อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เหมือนกับคำร้องของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ว่าพระคุณเกษตรล้น หลักเปี่ยมท้นดวงจิตเอ่ย
คิดถึงเธอ
ถ้าพูดถึงดอกไม้เนี่ยจริงๆแล้วชอบดอกไม้หลายอย่างมากเลยแต่นี้คิดว่าตัวเองเนี่ยเกิดวันอาทิตย์ ก็เลยเลือกดอกไม้ที่มีชื่อขึ้นต้นว่า sun นะคะ ก็มองว่า sunflower นี่แหละ แล้วก็ในความหมายของ sunflower เองเนี่ยมันก็เป็นดอกไม้ที่เวลาที่ใครเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่น เบิกบาน แล้วก็ร่าเริง ด้วยสีสันของเขาเองก็ให้ความรู้สึกสดใสด้วย ก็มีความรู้สึกว่าเราน่าจะเป็นดอกนี้แหละ <laughs> ให้ความรู้สึกร่าเริงสดใสค่ะ แล้วตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยก็มันมีดอกที่เขาเพิ่งทำมาใหม่ คือมันเป็นพันธุ์ใหม่ เขาก็จะตั้งชื่อว่าฮิเมะฮิมาวาริ ก็รู้สึกว่าชอบเป็นทานตะวันดอกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฮิเมะแปลว่าเจ้าหญิงด้วยเลยชอบค่ะ
ขอให้เธอได้รู้ไว้
Learn new things every day ก็คือ เราให้ทุกวันเป็นวันของการเรียนรู้ ก็มีความรู้สึกว่าดีนะ กับอาชีพของตัวเองด้วย คืออาชีพครู เราเรียนรู้ในทุกๆวัน ทั้งจากนักเรียน จากครู จากเพื่อนร่วมงาน จากน้อง จากรุ่นพี่ หรือแม้แต่คนที่รอบตัวเรารอบข้างเรา แล้วมันก็ทำให้ในแต่ละวันของเราเมื่อเรากลับบ้านไป แล้วก็ไปคิดว่าวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะวันนี้แบบ your day how about your day ก็วันนี้ดีนะ เราได้ประสบการณ์ใหม่ เราได้ความรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น แล้วมันเอามาทำให้เราเนี่ยได้ ย้อนรำลึกว่าในวันนั้นแต่ละวันเนี่ยเราทำสิ่งที่ดีพอหรือยัง ถ้ายังไม่พอวันต่อไปเราก็จะปรับปรุงเราแก้ไขสิ่งใหม่ๆนั้น แล้วแต่ละวันเนี่ยก็รู้สึกว่ามันได้สิ่งใหม่ๆมาทุกวันทุกวัน ยังเคยบอกน้องเลยว่าก็ให้คิดได้ว่าทุกๆวันนั้นมันเหมือนวันอัศจรรย์ของเรา เวลาที่ออกจากบ้านก็คิดว่าวันนี้จะมีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น แล้วมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใส แล้วก็ได้รับสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของเรา เวลาที่เรารู้สึก ทำงานแล้วเราไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่ารู้สึกว่าเหนื่อยหรือเพลีย หรือว่าเอ๊ะเราจะไม่มีความหวังกับมันหรือเปล่า ก็ให้มองต้นไม้ไว้ แล้วเราจะรู้สึกว่าแม้แต่ต้นไม้เนี่ยเขาก็ยังไม่ย่อท้อเลย เขาก็ยังมีความหวังว่าวันพรุ่งนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เราเองก็ต้องมองว่าพรุ่งนี้มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น พอดีมันสอดคล้องกับ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งการเรียนรู้ของตัวเองด้วย ก็เลยเอาสองคำเนี้ยนะคะมาไว้ด้วยกัน เป็นข้อคิดในการทำงานของตัวเองค่ะ
ฮ่าอาอาโอโอโอทำไมนะทำไมนะทำเป็นไม่ทักทำเป็นไม่ทัก
เปรียบตัวเองเหมือนดอกรักค่ะ เพราะว่าดอกรักมันขาวบริสุทธิ์ แล้วก็มีความจริงใจ เราเอาไว้ทำสำหรับบูชาก็ได้ แล้วก็เอาไว้ งานต่างๆ และดอกรักเนี่ยเสมือนป้าปิวนี่แหละ เวลาทำงานตั้งใจทำงานทำไว้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เหมือนดอกไม้ที่มันสีขาวเนี่ยค่ะ คือเราเต็มใจทำทุกอย่าง ที่ว่าไม่ว่างานอะไรแล้วแต่ทองปลิวก็เหมือนดอกรักอันนี้ที่ตั้งใจทำทุกอย่างที่ว่าไม่ว่างานอะไร ที่เราทำทุกวันนี้และดอกรักสามารถมอบหมายความรักที่มีต่อกันได้อะค่ะ ไม่ว่างานจะเหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหน หรือว่าเรามีปัญหาต่างๆ เราต้องตั้งใจทำให้งานเราออกให้มาให้ดีที่สุด แล้วก็ตั้งใจไม่ว่าวันลาวันหยุด หรือว่าเราไม่มีไปไหนอย่างป้าปิวเนี่ยป้าปิวไม่เคยลาไม่ไหนถ้าไม่มีธุระไปไหน แล้วมอบหมายตามที่กำหนด ที่ต้องการที่ก็มอบหมายให้เราทำเนี่ยเราทำได้ทุกอย่าง เพราะว่าเรารักงานเราต้องรักงานในเมื่องานเนี่ยทำให้เราได้อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะงานที่ได้อยู่ได้กินลูกเรียนจบ ก็เพราะเราได้ทำงานตรงนี้อะค่ะ จะไม่ลืมขอบคุณมหาลัยและคณะเราที่มีอาจารย์ แล้วก็ทีมร่วมงานดีๆทุกคนน่ารักทุกคนไม่ว่าอาจารย์หรือว่าทีมงานทุกคน แต่เรามีหน้าที่อะไรเราก็ต้องทำตั้งใจทำในสิ่งที่เขามอบหมายให้เราทำอะค่ะ
ตกลงให้เรารักกัน
เพราะดอกมะลินี่ขาวบริสุทธิ์ มีคุณค่านะครับ อันดับแรกเลยเรา นำมาร้อยพวงมาลัยขายได้อีกนะแล้วนำไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระที่เราสักการะบูชานับถือ แม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เราก็ยังนำดอกมะลิไปกราบไหว้ได้ อันดับแรกเลย เราต้องซื่อสัตย์ สุจริตนะฮะในองค์กรของเราในหน่วยงานของเราแล้วก็ งานที่ได้มอบหมายมาทำให้เสร็จสิ้น นะโดยดีที่สุด ก็เรื่องของ เพื่อนร่วมงานก็เราก็เพียงว่า มาก่อนกับทีหลังดีที่สุดคือมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว งานบริการมันคืองานของเราเราต้องมาก่อน
ป้าเคยอยู่ที่ป่ามา และเห็นสวยงามของดอกพยอมที่อยู่ในป่า และมีกลิ่นหอมสีขาว นะคะ แต่พอป้ามาอยู่ในเมือง เข้ามาสู่มหาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งแต่ปี 23 เรามาประจำโรงเรียนสาธิตปี 25 ก็ มาทำความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สาธิตเกษตร จากต้นไม้ใบหญ้าที่น้อยที่สุด พวกป้าก็ช่วยกันปลูกดูแล ทั้งฝ่ายสถานีดูแลทุกอย่างที่ของโรงเรียนสาธิต และนักเรียนหลายรุ่นมาที่ดูแลเข้ามา ก็มีความปลาบปลื้มดีใจนะคะ ที่ได้ดูแลสิ่งเหล่านี้มา แล้วก็รักโรงเรียน รักคณาจารย์ทุกท่าน และเด็กนักเรียนทุกรุ่นที่ป้าอยู่สัมผัสมาทุกคน
สุขในหัวใจไม่ใช่แค่วันที่ฉัน
ก็ฝากถึงน้องๆทุกคน ให้ดูแลพื้นที่ของโรงเรียนสาธิตเกษตร ต่อเนื่องจากพวกป้าไป เพราะป้าเป็นรุ่นเก่า แล้วก็ฝากน้องๆให้ดูแลพื้นที่ของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสถานที่ฝ่ายอาหาร ให้ดูแลกันเต็มที่และพื้นที่ของโรงเรียนและดูแลนักเรียนให้ดีที่สุด และก็ให้น้องๆระลึกถึงว่าโรงเรียนนี้เป็นที่อยู่ของเรา เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรา
รักนี้มีค่ากว่าเธอ
แสดงออกมาจากหัวใจ
เป็นดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองคือดอกไม้ที่มีสีเหลืองอร่ามนะคะโบราณเชื่อว่าปลูกดอกดาวเรืองไว้บริเวณบ้าน จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ยังมีเงินมีทองเหลืองอร่ามเต็มบ้านค่ะ โรงเรียนสาธิตนะคะ ให้โอกาสในการทำงานของเรา ให้เราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ และยังเป็นบ้านหลังC2ของเราทำให้เรามีทุกอย่างในวันนี้ เพราะโรงเรียนให้โอกาสมีทั้งเพื่อนๆ และพี่ๆน้องๆ ให้ความเกื้อกูลตลอดกันมาระยะเวลาการทำงานมา 25 ปีทำให้เรามีความสุขในการทำงานทุกวัน
เธอไม่รู้ว่ามีอยู่จริง
เป็นดอกกระพี้จันทร์ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรง ยืนต้น พอเข้ามาทำงานที่โรงเรียนนี้ก็ได้เจอต้นกระพี้จันทร์เปรียบเหมือนตัวเองเนี่ยอยู่คู่กับโรงเรียนมานานถึง 36 ปี ชอบต้นกระพี้จันทร์เพราะว่าเป็นดอกสีม่วง อยู่คู่กับคณะศึกษาศาสตร์และโรงเรียนสาธิตมานานค่ะ
ก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไป
ทำงานทุกอย่างนี่มันอยู่ที่ใจของเราด้วยนะคะ ใจรักกับงานสิ่งนั้น แล้วเราก็ทำงานด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างที่รับมอบหมายมาก็ทำด้วยความเต็มใจ ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้าใจไม่รักเราก็ทำงานไม่ได้ อยู่ที่ใจค่ะ
รักนี้มีค่ากว่าเธอ
แสดงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน